สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำการเขียนสคริปต์เพื่อค้นหาข้อมูลใน Database นะครับใน Database นะฮะในคลิปนี้เนี่ยผมจะใช้ Database Student DB นะครับมี Table Student นะครับจะค้นหาจากชื่อนะครับเริ่มจากสร้างไฟล์นะครับ สร้างไฟล์ PHP ขึ้นมาก่อนนะฮะภายในแท็ก body ผมสร้างแท็ก form นะฮะ form name f นะครับ method คือ get action คือ search.php แสดงข้อความนะครับ ใส่กล่องข้อความนะครับ input type เท่ากับ text name เท่ากับ text search นะครับใส่ปุ่มคลิกเพื่อส่ง เซฟนะครับเซฟไฟล์ชื่อ search นะครับเราจะให้คลิกแล้วค้นหาจากไฟล์ตัวมันเองเลยนะครับไม่ต้องไปสร้างอีกฟอร์มหนึ่งนะครับไม่จำเป็นนะครับสร้างแท็กเปิดแท็ก PHP นะฮะที่บรรทัดบนสุดนะครับแล้วก็เราเรียกไฟล์เพื่อเชื่อมต่อ Database มาใช้นะครับไฟล์ชื่อเดิมก็คือ php_con.php นะฮะเพื่อใช้ในการเชื่อมต่อกับ Database เลือก Database นะครับก็คือไฟล์อันนี้แหละครับนะฮะได้อธิบายไว้แล้วในคลิปแรกๆนะครับเราจะตรวจสอบกันก่อนนะครับว่าปุ่มโอเคนั้นคลิกแล้วหรือยังนะครับ if not นะครับ empty วงเล็บเปิด string underscore get นะครับวงเล็บปิดนะฮะ ถ้าเกิดว่ามีการคลิกปุ่มนะครับ เราก็จะให้แสดงข้อความว่าลอง test นะครับว่าแสดงข้อความว่า search now นะครับ F12 run นะครับ คลิกโอเคปุ๊บ search now ใช่ไหมถ้าไม่คลิกนะครับ ถ้าเกิดไม่มีการคลิกก็นะจะไม่มีข้อความ search now ปรากฏออกมานะฮะถ้าเกิดคลิกแล้วก็จะปรากฏออกมานะครับ <coughs> ทีนี้เราจะเริ่มดึงข้อความนะฮะดึงตัวอักษรจาก input type ตัวนี้จาก text มาใช้นะครับ ก็คือตัวแปรคือ text search นะครับ ตัวแปร x นะครับเท่ากับ string underscore get นะครับ เปิด bracket นะครับ text search นะครับ control input type เนี่ย ตัวนี้เนี่ยมี name ว่า text search นะครับ ก็ใส่ลงไปนะฮะจากนั้นเนี่ย เราจะทำการเขียนตัวแปร SQL ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ สร้างตัวแปร SQL ขึ้นมานะครับ เปิด double quote หน้าหลังนะครับ ภายในภาษา SQL ใช้คำสั่งแบบนี้นะฮะ select star from เลือกทุก field จาก table ที่ชื่อว่า student นะครับ where นะครับ field name ที่ใช้นะครับ field ที่เราจะค้นหาคือจะค้นหาจากชื่อนะครับ where first name first นะครับ where first name like นะครับนะฮะทีนี้ like ตามด้วย single quote นะครับ แล้วก็ตัวแปร x แบบนี้นะบรรทัดถัดไปนะครับ เราสร้างตัวแปร rs นะครับ เพื่อมารอรับผลนะครับ MySQL query MySQL underscore query วงเล็บนะครับ string SQL นะครับ หลังจากนั้นยังไม่พอนะครับ แล้วก็ผมสร้างตัวแปร n นะครับ มาเช็คว่ามารับค่านะครับจำนวนแถวนะครับ ด้วยคำสั่ง mysql num row นะฮะตัวแปร rs นะครับ แบบนี้ <coughs> ทีนี้เราจะแสดงผลนะครับ เราจะแสดงผลใน tag body นะครับ ผมจะแสดงใต้ tag form นะครับนะเริ่มจากเปิด tag PHP เปิด tag PHP นะครับ If นะครับ if string n ตัวแปร n เนี่ยมีค่ามากกว่า 0 นะครับ ถ้าตัวแปร n มีค่ามากกว่า 0 ให้ทำการนะครับ while loop นะครับ while วงเล็บเปิดนะครับ ตัวแปร r เท่ากับ mysql underscore fetch underscore object นะครับ ตัวแปร rs นะครับ ถ้าเกิดว่า n เนี่ย n มันจะนับจำนวนแถวนะครับนะฮะถ้าเกิดว่ามัน query มาแล้วมีข้อมูลที่พบเนี่ย ฉะนั้นเนี่ยตัวแปร n เนี่ยก็จะมีค่ามากกว่า 0 นะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเอาตัวแปร n มาใช้ในบล็อกทางด้านล่างนะครับ ถ้าตัวแปร n มีค่ามากกว่า 0 นะครับ ก็ให้มันวนรอบเพื่อแสดงค่าข้อมูลนะครับ ด้วย while loop นะครับ ผม echo ข้อความออกไป echo br ออกไปก่อนนะครับ เพื่อให้ตบลงหนึ่งบรรทัด และ echo ข้อความออกไปว่า ชื่อนะฮะ string r go to id ต้อง first name แบบนี้นะครับ แล้วก็ colon string r go to last name โอเคครับ ลองรันครับ ค้นหานะครับ ลองพิมพ์เป็นนะตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ สมมุติผมเอาคนสุดท้ายนะครับ ชื่อสัตยานะครับ ค้นหานะครับ สัตยานะครับ คลิกโอเคนะครับ ก็จะเจอนะชื่อสัตยานามสกุลกตัญญูชื่อ ลองใส่ยาอย่างเดียวนะครับ ใส่ยาอย่างเดียวไม่ได้นะฮะ ต้องใส่สัตยานะครับนะฮะนี่คือการค้นหานะครับ แต่ว่าเวลาเราค้นหาจริงๆเนี่ยเราอาจจะค้นหาเพียงบางส่วนของคำนะครับ เราอาจจะใช้ถ้าต้องการพิมพ์เพียงบางส่วนนะฮะแล้วค้นหาได้นะครับ เราต้องใช้ wildcard นะครับ คือสัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์นะครับ ใส่สัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์นะครับไปที่หน้าตัวแปรนะครับ แล้วก็ใส่เปอร์เซ็นต์ด้านหลังนะครับ หมายความว่าถ้าเราพิมพ์ข้อความในการค้นหาใดๆก็แล้วแต่เนี่ย ถ้านำหน้าด้วยอะไรก็แล้วแต่ แต่มีคำว่ายาอยู่ในตัวแปร x อันนี้เนี่ยก็ให้ดึงมา หรือยาแล้วต่อท้ายด้วยอะไรก็แล้วแต่ก็ให้ดึงมานะครับ สมมุติเดี๋ยวผมลองคนนี้ชื่อสัตยานะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนอีกคนนึงนะครับเป็นวรารัตน์เป็นวยารัตน์แล้วกันอ่ะนะครับ นะครับทีนี้เราลอง search อีกทีนะครับ ลองพิมพ์ยาแล้วคลิกโอเคนะครับ ก็เราก็จะได้วยารัตน์กับสัตยานะครับ นี่คือเป็นเพราะเราใส่ wildcard เข้าไป นะครับ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ